อ่ะวันนี้นะครับเราก็มากับ map Skibi Defense เนาะกับคอนเทนต์ที่โดนถามหาบ่อยที่สุดก็คือ Chapter 9 ผ่านยังไงครับพี่ Chapter 9 เนี่ยมันมีวิธีการผ่านได้หลายแบบมากขึ้นอยู่กับตัวละครที่มีเนาะถ้าทุกคนมีไอตัวนี้อัปเกรด Speaker Strider เนี่ยเป็นอะไรที่ผ่านง่ายมาก โดยแค่ใช้ตัวละครแค่ 3-4 ตัวก็ผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ลำบากหน่อยเนาะซึ่งต้นเกมนะครับตัวละครที่จำเป็นมากที่สุดก็คือตัวนี้ Boost Speaker Guy แล้วก็อัพเต็มไปเลยก็ดีนะครับ ค่อนข้างเป็นตัวละครที่สำคัญมากในการแบก wave ที่1ถึง10 เลย อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นก็คือ Dancing Camera ก็คือตัวฟาร์มเงินตัวนี้ ที่สำคัญคือควรมี skin ให้น้องใส่ด้วยก็คือ skin Diamond แต่ถามว่าถ้าไม่มีได้ไหมก็ได้แต่ต้องใช้วิธีอื่นแล้วกัน ซึ่งสำหรับวิธีพี่เนี่ยจำเป็นต้องใช้ skin นะครับ แล้วก็ไปลงตัวอื่นเพิ่ม อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นก็คือ Large Clockman ตัวละครนี้เนี่ยสามารถหยุดเวลาได้ 10 วินาที รวมถึงตัวละครนี้สามารถ time skip ก็คือเร่งการโจมตีให้กับตัวละครที่อยู่รอบๆได้ด้วย เพราะงั้นก็เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่จำเป็นนะครับ คือเอาจริงเนี่ยการที่จะลง chapter 9 ได้แนะนำว่าควรมีตัวละครที่ดีระดับหนึ่งไม่ใช่แบบงูงูปลาปลาตัวละครไม่มีคิดจะลงก็อย่าเล่นดีกว่า <laughs> ไปเล่นด่านอื่นนะจริง ๆ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็จะเป็น Medic นะครับ Medic นี่สำคัญมาก เพราะว่าตัวละครจะติด stun รัวๆเลย โดยเฉพาะช่วง wave ที่ 11 ถึง 20 นะครับ Medic จำเป็นต้องลง ถ้าไม่ลงก็ลำบากมาก อีกตัวหนึ่งคือ Aran DJ ตัวนี้เอามาช่วยในการฟาร์มเงินเนาะ แต่จริงๆไม่ต้องลงก็ได้นะ แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าลงแล้วมันผ่านง่ายขึ้นเว้ย อันนี้นะครับพี่จะไม่ใส่ skin เนาะ ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะหากันได้นะครับ ควรจะหาได้ดีกว่า ตัวต่อไปที่จำเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันไม่ได้จำเป็นมากหรอก แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ ก็คือเจ้า Rad Buff Mutant Toilet ตัวละครนี้สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะ Confuse มึนงงได้ 1.5 วิ จริงๆ คล้ายๆกับเจ้า G Toilet 4.0 แต่ว่า Rad Buff มันจะใช้เงินน้อยกว่า ส่วนในช่วง late game นะครับ ตัวละครที่สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องผ่าน chapter 9 คือตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถทำ damage ได้แรงมากในช่วง late game เนาะ แต่ถ้าใครมี Prime UTC ตั้งแต่ patch เก่าอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันผ่านง่ายกว่า damage พี่แกโกงมากๆเลย ซึ่งจริงๆ เนี่ย ถ้าใครมีตัวเนี้ยไออัปเกรด Camera Reaper ที่กิจกรรมแม่งอยู่ต้อง 2-3 เดือนแล้วควรมีทุกคนน่ะ ถ้าใครมีชีวิตจะสบายมากเพราะ damage พี่แก OP เนาะ หรือถ้าใครมีอัพนาฬิกาตัวนี้ก็ชีวิตสบายนะครับ ผ่าน 100%แต่ถ้าจัดทีมที่ผ่านง่ายสุดนะสำหรับพี่คือต้องใช้ตัวนี้ ตัว Strider เนี่ยอัปเกรด Speaker Strider ตัวนี้พอมีปุ๊บคือแม่งผ่านง่ายมากอะ่ะ แล้วก็ไม่ต้องจัดทีมเยอะด้วย จัดแค่ 4 ตัวก็ผ่านได้เลย เอาเป็นว่าวันนี้จะทำทีมที่มันไม่ใช้อัปเกรด Speaker Strider ก่อนละกันเนาะ ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ โดยด่านนี้เนี่ยมันจะแบ่งฝั่งมาก็คือซ้ายขวานะทีละ 10 wave wave แรกเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ วางตัวฟาร์มเงินไปก่อนได้เลย 10 ตัว แนะนำว่าถ้ามี skin diamond อ่ะชีวิตมันจะง่ายขึ้นเว้ยง่ายแบบง่ายมาก นี้วางครบ 10 ตัวเรียบร้อย กดอัปเกรด all ได้เลย อัปเกรดทุกตัว แล้วก็ทำการ skip ขึ้น wave 2นะครับ wave 2เนี่ยจะมีเงิน 11,750 เนาะ วาง Boost Speaker Guy แล้วก็วาง DJ นะครับ วาง DJ Girl ไป หลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว กดอัปเกรดทั้งหมดไปเรื่อยๆเลย อ่ะ กดอัปเกรดไป อัปเกรดไป แล้วก็ระหว่างทางถ้าเรามีเงินเหลือสักนิดนึง ก็วาง Boost Speaker Guy เพิ่มอีก 2 ตัวก็ได้ ช่วง wave ที่1ถึง10เนี่ยไม่มีอะไรมาก แต่ก็ยังไงก็ต้องมีนะ <laughs> จริง ๆ มันใช้ตัว Ultimate Speaker ก็ได้แต่พี่ไม่ค่อยแนะนำว่ะ เพราะว่ามันต้องแบบต้องอัพทุกอย่างตันอะใช้ตัว Boost Speaker Guy จะง่ายกว่าเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับก็ wave 7แล้วกดอัปเกรดรัวๆรัวๆได้เลย ตอนนี้น่าจะตันทุกตัวแล้ว เพราะว่าเราไม่เสี่ยงกันแล้วเนาะ นี่ตรงนี้ก็ปล่อยยาวๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ wave 9แล้ว แล้วก็ wave 10เตรียมตัวเคลียร์เรียบร้อย wave 10อ่ะเดี๋ยวเคลียร์หมดก่อน นี่พอเคลียร์หมดปุ๊บกดหยุดก่อนนะครับ กดหยุดแล้วก็ขายทุกตัวละครได้เลย ขายไปขายไปปุ๊บขายเสร็จก็วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เรากดหยุดก่อนนะ ถ้าไม่กดหยุดมันจะขึ้น wave ต่อไปแล้วก็จะลำบากนิดนึง ทีนี้ให้มาตำแหน่งประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ทีนี้เราก็มาวางตัวละครไล่จากตัวแรกเลย ตัวแรกที่ต้องวางคือ DJ Girl ตัวนี้ทำให้อัพถูกเนาะ อัพตันไปเลย ตัวที่ 2 คือนี่ Boost Speaker Guy วางไว้ก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไป Iron DJ อันนี้วางยากหน่อยนะ แต่มันสามารถวางได้ กดประมาณนี้ โอเค อัพตันเลย ตัวนี้ช่วยให้เราตีได้เงินเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ตัวนาฬิกานะครับ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะมันจะทำให้แก๊งโกโจ time skip ได้พร้อมกัน อ่ะ Large Clock ตัวนี้ควรมีนะ ควรมี เพราะนอกจาก time skip เป็นกลุ่มเนี่ย วงข้างในนะครับเห็นว่าวงฟ้าเนี่ยจะเป็น time skip ทั้งกลุ่มเลย มันยังทำการหยุดเวลาได้ 10 วิ ส่วนตัวนี้นะครับ ลองสังเกตนี่ข้างล่างจะเขียนว่าติดสถานะ confuse ด้วย ถึงแม้จะแค่ 1 วิกว่าๆก็ตามก็ถือว่ามีประโยชน์นะ เพราะศัตรูจะเกิดการเขาเรียกว่ามึนงงแล้วก็เดินถอยกลับไปเนาะ มันก็ยื้อเวลาได้ระดับหนึ่ง อ่ะทีนี้เราวางมาใกล้ละใกล้ครบ ไล่วางตัวที่ยังไม่วางต่อได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าโกโจเนาะ แล้วก็ Clock Girl โกโจวางไป 10 ตัวนะครับ เรียบร้อย แล้วก็วาง Clock Girl Clock Girl เอ้ย นี่นี่นี่ลืมเลย Medic Medic ก็วางได้ 3 ตัว นี่นาฬิกาผู้หญิงไป กดอัปเกรด all ทีนี้ ตัวนาฬิกาผู้หญิงก็กดลิงก์ให้กับโกโจนะครับ 3 ตัว อ่ะโอเค ก็เสร็จขั้นตอนเรียบร้อย ตัวละครที่เราเอามาเนี่ยทั้งหมด 10 ตัวใช่ไหมก็วางไป 9 ตัวแล้ว ทีนี้ก็รอเก็บเงินนะครับอีก 11 ล้านในการวางตัว UTTV แต่ใครมี Prime UTC เนี่ยเอา Prime มาเลย Prime จะผ่านง่ายแบบง่ายกว่าเยอะมากๆ ทีนี้ก็ทำการกดเริ่มต่อได้เลยนะครับ อ่ะ มันก็จะปล่อยศัตรูมาแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะ หลังจากนี้ให้กดอัปเกรด all รัวๆเลยขวาบนเนี่ย ส่วนตัวพี่มองว่า chapter 9อ่ะง่ายง่ายมาก เพราะว่าเราเล่นแบบนี้กันมา พี่เล่นมากี่เดือนแล้ววะ4 เดือนอ่ะ4 เดือนก็มีตัวละครระดับหนึ่งไม่ครบทุกตัวนะ มันก็ยังรู้สึกว่ามันผ่านง่าย ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่จริงๆ ด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านที่เขาให้ใช้ทีมอแมนด้านะ ก็คือไอทีมตัวกิจกรรมในการผ่าน ถ้าเราใช้ทีมตัวกิจกรรมในการผ่านอย่างตัวอัปเกรด Speaker Strider ตัวนั้นอ่ะ มันก็จะผ่านแบบ easy เลย อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ กดอัพรัวๆ คือที่พี่ดูนะวัตถุประสงค์หลักในการลง chapter 9เนี่ย มันคือให้เราใช้ทีมแก๊งอแมนด้าเว้ย <laughs> ขอแค่ใช้ทีมแก๊งนั้นแก๊งเดียวก็ผ่านได้อะไรอย่างนี้แหละ นี่สังเกตนะ สังเกตมันจะมีบางตัวเดินถอยหลังด้วย เพราะโดน confuse นั่นแหละ แล้วระยะ confuse นี่อย่างไกลเห็นไหม มันจะมีแบบกระตุกถอยหลังอะไรเงี้ย ดีนะเว้ย ถึงมันจะนิดเดียวก็ตามอ่ะ ไอตัวนี้ก็ปัญหาหลายๆคนนะครับ แม่งวิ่งเร็ว เอ้ย คุณชนผมได้ไงเนี่ย โอ้โห ฟ้องตำรวจเลยแม่งไอเวร <laughs> กดอัปเกรดเรื่อยๆนะ อย่าลืมต้องกดอัปเกรดเรื่อยๆ ถ้าอย่างนั้นโกโจจะทำ damage ไม่ทันนะครับ ตอนนี้คืออัปเกรดเพื่อให้โกโจทำ damage ทันอ่ะนี่ wave 13ละ กดอัปเกรดออรัวๆรัวๆเออเอ้ยนี่มันไอ้ตัวใหญ่เกิน อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดรัวๆโกโจนี่ก็ต้องตันทุกอย่างนะถึงจะง่าย ถ้าไม่ตันแบบไม่ได้อัพ stat ให้มันตันเลยก็ลำบากอ่ะ เพราะมันใช้เงินอัพเยอะเยอะมาก wave 15แล้ว ชิวๆ16 16เนี่ย ตอนนี้โกโจทุกตัวจะตันเรียบร้อยนะครับ เอาง่ายๆเนี่ย ตัวละครที่เราลงทั้งหมดก็จะตันละเนี่ย ตันหมดเรียบร้อย เพราะงั้นระวัง UTTV ต่อได้เลย กด control ด้วย ถ้าเรา control จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ เพราะ stat ที่เราใส่มามันจะเพิ่ม damage กับตัวละครที่เรา control อ่ะทีนี้ก็ ระหว่างนั้นกดอัปเกรดรัวๆเหมือนกัน พยายามคุมตัว UTTV เนี่ยให้ยืนอยู่หน้าสุดนะ ให้มันยืนอยู่หน้าตัวละครที่อยู่ด้านหน้าสุดอ่ะมันจะผ่านง่ายเว้ย อันนี้ ตีไป ตีไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ตรงนี้ก็เราแค่ กดอัพตัวละครอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวขั้นต่อไปใช้เงิน240ล้านโคตรเยอะ หยุดเวลายังไม่ต้องใช้นะ เดี๋ยวไปใช้ wave ต่อไป คลิปนี้พี่จะเล่นแบบไม่เร่ง speed แล้วกันเนาะ ดูไปพร้อมๆกัน จะได้ไม่งง ปาดไป นี่ เห็นไหมพยายามให้ตัวละครเรายืนอยู่ข้างหน้า ไอ้พวก toilet ที่เดินอยู่เว้ย อย่าให้มันแซงเรา ปับปับ ปับปับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆ ถ้ากลัวไม่ทันกดหยุดเวลาได้นะ กดหยุดตอนไอ้ตัวเมื่อกี้โผล่แต่ส่วนตัวทีมพี่มันทันไง อันนี้เรากดหยุดมาก่อนแล้วก็ กดเริ่มใหม่ ขั้นต่อไปใช้เงินเยอะว่ะ240ล้าน พอขึ้น wave นี้นะครับ wave 19กดหยุดเวลาได้เลย10วินี่ก็เยอะแล้ว สับนี่ อย่าให้มันแซงเราอย่าให้มันแซงเรา ตีไป โอ้อีกนิดนึง อีกนิด ตอนนี้ก็ขึ้นเลเวลสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว พอขึ้นเลเวลสุดท้ายก็ชิวๆแล้วนะครับเราผ่าน wave นี้ได้ก็ชิวแล้ว กดหยุดเวลาไปอีกรอบนึง ถ้าสังเกตเนี่ย wave 19มันจะกดหยุดได้2รอบเว้ย กดหยุดตอนแรกแล้วก็ตอนที่โผล่ไปเมื่อกี้เนี่ย cooldown มันแค่40วิไง แล้วก็นี่ wave สุดท้ายไม่มีอะไรมาก wave สุดท้ายนี่ง่ายเลย ตีไปตัวละครตอนนี้เราตันหมดแล้วเพราะงั้นเนี่ยจริงๆถ้าใครมีเงินเหลือ สามารถเอาตัวละครอื่นมาเสริมได้นะครับ อันนี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายสุดสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครอแมนด้า แต่ถ้าใครมีอัปเกรด Speaker Strider อะไรนั่นน่ะก็เอามาเถอะ แม่งผ่านง่ายพี่ลองละ ผ่านแบบใช้4ตัวผ่านด้วยแม่ง <laughs> 4ตัวละครผ่านด่านได้ สปายโอเค เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นการผ่าน chapter 9เรียบร้อยนะครับต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มันก็จะเป็นแค่ลูกกระจอกตัวเล็กๆชิวๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการผ่าน chapter 9ฉบับที่ไม่มีตัวละครดีๆแล้วกัน <laughs> แต่มันก็จะมีแบบพี่ผมไม่มีตัวนู้นไม่มีตัวนี้ไปฟาร์มเว้ยไปฟาร์ม คือถ้าคิดจะผ่าน chapter 9อ่ะไปฟาร์มซะมันจะได้สบายขึ้น คือพี่เจอคอมเมนต์เยอะมากพี่พาผ่าน chapter 8หน่อยพี่พาผ่าน chapter 9หน่อยประเด็นคือพี่พาผ่านแล้วยังไงต่อวะมันก็ต้องผ่านเองอยู่ดีป่ะ <laughs> แล้วยิ่งตอนนี้แบบนี้เนี่ยเขาปรับใหม่แบบเงินหาง่ายกว่ายุคแรกที่พี่เล่นเยอะอะ เอาเป็นว่าก็ถ้าใครมีอัปเกรด Speaker Strider นะครับก็ใช้เลย ผ่านง่ายเดี๋ยวไว้มีโอกาสพี่จะทำให้ดูแล้วกันใช้แค่ 3-4 ตัวก็ผ่านได้เลยก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมารีวิวตัวนี้เนาะส่วน quest เนี่ยทำเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนด้วยว่าทำ quest ยังไงนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันไปและเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า